เป็นบริการให้ใช้พื้นที่สำหรับการเรียนรู้ ได้แก่ เกษตรศาสตร์ไอทีแสควร์ ห้องสนทนากลุ่มย่อย อยู่บริเวณชั้น 2 ของสำนักบริการคอมพิวเตอร์ นอกจากนั้นเรายังมีพื้นที่ให้บริการแบบ Co-Learning Space บริเวณชั้น 1 อีกด้วยนะครับ